สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะกับช่องเพทาย Channel <laughs> อ่า วันนี้ พามาชมโกแขกไถนาหน่อยฮะ ดูดิ หลุม หลุมแท็กรถเกี่ยวฮะนี่ดูดิ ไม่รู้ว่าจะไถได้ไหม ไถได้ก็จะลำบากนิดนึงแหละดูแล้วเพราะว่า รถมันจะกระรถมันจะเต้นเนาะ และอีกอย่างหน้าดินมันแข็งด้วย นี่ไถลงไปก็พอมีชุ่มไม่เห็นอยู่เพราะหน้าดินมันแข็งก็จะไถลำบากอยู่ฮะ น่าจะเป็นงานถอยหรือเปล่าฮะ นี่ล้อไม่กลับเลยโกแขก ฮะมาดูฮะ วันนี้ <laughs> วันนี้มาไถหลุมอุกกาบาต <laughs> มันเป็นแท็กรถเกี่ยวใหญ่มันก็เลยไถยากหน่อยหน้าดินมันแข็ง มาไถนาตัวเองครับเตรียมดินไว้ เตรียมดินไว้ปลูกข้าวเนาะ นี่มันก็จะสิ้นเดือน มีนาจะเข้าเมษาแล้ว เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานจะไถไม่ได้นะแข็ง รถไถน้อย รถไถแดงก็ไถไม่ได้คูโบต้าเล็กอ่ะ โอ้ ฝุ่นตลบอบอวน <laughs> วัววิ่งแล้ว นี่ตรงนี้เปียกตรงนี้เปียกหน่อยไถดี นี่ตรงนี้เปียก ไถพอได้ อ่าเดี๋ยววันนี้พามาชมเมสซี่ฟอร์ดโกแขก ไถนาหลุมอุกกาบาตหน่อยฮะ ว่า จะเต้นแค่ไหนนะ เอ้ยตัวนั้นไม่กลัวรถไถนะน่ะตัวนั้นน่ะ อ่ามันจะชนรถไถน่ะ ตัวนี้ไม่กลัวรถเลยอ่ะไม่กลัวคนด้วย น่าจะเชื่องฮะตัวนี้นี่มันเห็นผมแล้ว คอยดูมันจะเรียน คอยดูมันจะวิ่งมาหยอก ไปเร็ว ไป น่ะน่ะเห็นไหม <laughs> น่ะน่ะหยอกมันหยอก ไม่กลัวเลยมานี่ <laughs> สักทีหนึ่ง อ่ะโอ้แข็งแข็งเป็นบางที่ตรงนี้ ตรงนี้เปียกนิดนึงไถง่ายอยู่ แต่ว่ามันเป็นหลุมรอยแท็กแท็กรถเกี่ยว ตอนรถเกี่ยวมาเกี่ยวมันมันมันไอ้นี่ครับมัน มันเป็นน้ำ มันบ่ย่านเลื่อนเลยงวดตัวนี้อ่ะ มาแล้วฮะมาแล้ว เอาหลบรถก็แขกหน่อย ดู พื้นที่ที่มันแข็งแข็งนี่โอ้โห รถนี่ เอวแทบคิดอ่ะคนขับอ่ะ เอา มันไม่กลัวรถเด้อ <laughs> โอ้แข็งมาก ถ้าตรงไหนมันชุ่มๆมันก็ไถได้อยู่ น่าจะมีไถแล้วก็ น่าจะมีไถสองรอบนะฮะเนี่ย ดูแล้ว แต่ไถไถสองรอบไม่ได้แบบว่าไถไถแล้วก็ไถกลับนะไม่ไม่ใช่นะ ก็รอบหน้าค่อยมาไถอีก อ่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการไถ ไถนาของโกแขกกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ว่าจะ กระดกแค่ไหน เอลโซเฟอร์จะเคล็ดหรือเปล่าเนาะเอาเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะ โอ้นี่นะครับก็พอไถได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นรอยแท็กรถเกี่ยวนะครับ แล้วก็มันหน้าดินแห้งบ้างเปียกบ้างเนาะมันก็เลยเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วก็แข็งบ้างอ่อนบ้าง ก็ตามสภาพนะครับ ก็วันนี้มาไถนาตัวเองเนี่ยเอารถไถใหญ่ไถเลยนะพวกผมน่ะ <laughs> ให้มีรถไถเล็กก็เอารถไถใหญ่นี่แหละไถ เพราะว่านาแปลงนี้หว่านเอาฮะ ไม่ได้ดำเหมือนสมัยเมื่อก่อนเมื่อก่อนในดำเอาอยู่ เนี่ย รถไถโกแขกแรงไม่ออกเลยวันนี้ ดินแข็ง เต้นเป็นกบเลยอ่ะ นี่ตรงหัวเนี่ยตรงหัวนี่เปียกหน่อย เนี่ยตรงเนี้ย เอ้ตรงตรง จุดไหนที่มันเปียกมันก็พอไถได้ง่ายอยู่ฮะเนี่ย นะ สรุปแล้วก็ ไถได้พองูงูปลาปลาเนาะเนี่ย ก็พื้นที่ก็ประมาณนี้ฮะ ถ้ารถไถฟอร์ดรุ่นใหญ่ไถแล้วมันได้ขนาดนี้รถไถเล็กนี่ ไม่ต้องสืบเลยนะ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็พามาชม โกแขก Channel เอารถไถแมสซี่ฟอร์ดตัวแรงของแกมา ไถนาตัวเองฮะ เตรียมดินไว้ปลูกข้าว ดูดิ <laughs> ดูหลุมดูหลุม ดูหลุมแท็กรถเกี่ยวอ่ะ รถเกี่ยวใหญ่อ่ะลองดูดิ น้ำหนักตัว เก้าตันเนาะรถรถไอ้รถเกี่ยวอ่ะ แล้วมาเหยียบน้ำเป็นเลนๆอย่างนี้โอ้โห พอแห้งมานี่ เต้นเป็นกบเลย อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ